ตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยมีโอกาสไปสอบ สนามสอบภาษาอังกฤษอื่นๆมานะครับ แล้วปรากฏว่าตัวเองเนี่ยได้คะแนนค่อนข้างน้อยครับ ไม่ถึง 250 ด้วยซ้ำคือ 200 ต้นๆ เรา เป็นคนที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษน้อยมากครับ คือไม่ว่าจะเป็นการฟังการพูดหรือแม้แต่คำศัพท์ในหัวเองก็ค่อนข้างที่จะมีน้อยกว่าคนอื่นๆเลย พูดง่ายๆคือพื้นฐานภาษาอังกฤษผมเนี่ยค่อนข้างน้อย จนกระทั่ง เราเนี่ยปล่อยเวลาผ่านเลยไปครับ บวกกับไปสอบก็คือไม่ได้ไปสอบบ่อยด้วย เพราะว่าไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีปัจจัยมากพอครับ จนกระทั่งจะจบ ชั้นปีที่ 5 นะครับ จากการฝึกสอนเนี่ยเพื่อนก็ ที่เป็นรุ่นครูคืนถิ่นเอกเดียวกันที่ติดด้วยกันนะครับ ก็ ให้คำแนะนำมาว่า เนี่ยมีรุ่นพี่แนะนำมาให้ไปลงเรียนกับพี่ลีดนะครับ แล้วก็ไปลงสอบ ภาษาอังกฤษในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ IELTS ผมก็งงว่าคืออะไร ตอนแรกคิดว่าแบบต้องใช้แค่แบบ TOEIC กับ CU อะไรแค่นี้ไม่คิดว่าเราอ่านน้อยด้วยแหละครับ คือเราไม่คิดว่ามี IELTS ด้วย แล้วคือการสอบ IELTS คืออะไรผมก็ไม่รู้ เพื่อนบอกเฮ้ยอันนี้เขาดีจริงๆนะ สถาบันที่พี่ลีดเนี่ยเขาการันตีผลด้วย แล้วบวกกับ คนสอบผ่านเยอะมาก เราเรียนลงคอร์สเรียนแค่2สัปดาห์ แล้วก็ทวนตัวเอง ทบทวนตัวเองอีกประมาณ2สัปดาห์เนี่ย ก็จะสามารถ ไปสอบได้แล้ว ผมครั้งแรกที่ได้ยินเนี่ย ก็ถึงแบบ อันนี้คือจริงเหรออุ้ยโอเวอร์เกินไปหรือเปล่า แบบ ถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนเตรียมตัวแค่เดือนเดียวเองเรียน2สัปดาห์แล้วทบทวนตัวเองอีก2สัปดาห์อย่างเงี้ยครับ จะสอบผ่านเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็ไม่เชื่อจนกระทั่งเราได้มีโอกาสไปดู กลุ่มของสถาบันลีดนะครับ ที่เป็นกลุ่ม Facebook ในออนไลน์ แล้วก็มี add เพื่อนในเฟซกับพี่ลีดออนไลน์ไปนะครับ เราเห็นผลงานของสถาบันแล้ว เราก็โอ้โห ในรอบหนึ่งเนี่ย เด็ก ที่เข้ามาเรียนกับที่เนี่ยครับ มียอดที่สอบผ่านสูงมากนะครับ เราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันจริงเหรอมัน พอเรามาเห็นแล้วเนี่ย เรารู้สึกเฮ้ย มันมีโอกาสได้อยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนที่เราก่อนจะ ศึกเราก็ศึกษานะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนการสอบ ก็เราจะพบว่าค่อนข้างตรงนี้ก็คืออาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงสอบค่อนข้างสูงนิดนึง เพราะว่าค่าสอบเนี่ยค่อนข้างอย่างที่เรารู้กันนะครับ ก็คือค่าสอบเขาสูงมาก จากบรรดาที่สอบที่กับอื่นๆเนี่ยที่ IELTS จะสูงที่สุด แต่ผมมองในมุมนึงก็คือถ้าเป็นการเพื่อซื้ออนาคต เพื่อเป็นการให้เรามีอนาคตที่ดีเนี่ย ผมว่ามันก็คุ้มค่าที่จะลงทุน ก็เลยตัดสินใจที่ลงเรียน จากการที่เพื่อนแนะนำมาครับ ผมได้รับการต้อนรับนะครับ ได้รับความดูแลเอาใจใส่และความอบอุ่นจากพี่ๆในสถาบันลีดตั้งแต่ตอนเริ่มประถมนิเทศเลยครับ ว่าตั้งแต่ที่อาจารย์อามาคอยพูดให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเรียน การสอบ การเตรียมตัว รูปแบบข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยครับ จนกระทั่งเรามาเรียน ในคอร์สจริงๆใน2สัปดาห์เนี่ย เรารู้สึกเลยว่าโอ้โห ทีมงานของสถาบันลีดนะครับ คือดูแลเราดีมากตั้งแต่เรียนคาบแรก จนเรา สอบเสร็จเลยก็ว่าได้นะครับ คือ ในส่วนการเรียนเนี่ย อาจารย์ก็จะมีความเป็นกันเองมาก คือมีปัญหาอะไร ข้องใจตรงไหนในเนื้อหาที่เราไม่ get นะครับอาจารย์จะคอยถามเราอยู่เสมอ มีการตรวจสอบการบ้านให้เราอยู่เสมอ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันคือเราต้องส่งการบ้านใช่ไหมครับ อาจารย์ก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับ ข้อแก้ไขข้อที่เราควรปรับปรุงเอามาปรับใช้ในการทำงาน ในการซ้อมในการเตรียมตัวของเราอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่ละ part ที่ฟังพูดอ่านเขียนอย่างเงี้ยครับ คือทุก part เลยอาจารย์ให้ความ ดูแลเอาใจใส่เราเป็นอย่างดี รวมไปถึงพี่ลีดอย่างเงี้ยครับ คือดูแลเราดีมาก ตั้งแต่รับเราเข้ามาเป็น นักเรียนก็จะดูแลตั้งแต่การส่งการบ้าน นะครับ การสอบ การสมัครสอบให้เรารวมไปถึง การให้กำลังใจเราด้วย เพราะว่าในขณะที่เราเรียนเนี่ย และการเตรียมตัวของเราเราต้องยอมรับครับว่าเราต้องแข่งกับตัวเอง แล้วมันค่อนข้างที่จะกดดัน เพราะว่าบางอย่างเนี่ย เราไม่ได้มีพื้นฐานที่แน่น เราก็เลยมีความกังวลในการสอบในการเตรียมตัว บางทีผมก็เครียด ผมไม่รู้จะปรึกษาใครแม้แต่เพื่อนเอง เพื่อนผมก็ บางคนเขาก็ไม่เข้าใจ ผมก็จะมาระบายแบบความเครียดผ่านพี่ลีดอย่างเงี้ยครับ พี่ลีดก็จะให้กำลังใจผมนะครับ ซึ่งคำพูดหนึ่งที่พี่ลีด support นะครับ ให้กับผมมาตอนนั้นก็คือผมเครียด ผมบอกว่าผมกลัวที่จะสอบไม่ได้ พี่ลีดก็จะ พูดให้กำลังใจว่า เรา ความพยายามเนี่ยมันไม่เคยทำร้ายใครนะน้องนะโม เราทำให้เต็มที่นะครับ อย่างเงี้ยโอ้โหพอเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่า เราได้กำลังใจ เราได้ข้อคิดจากพี่ๆเขาจริงๆ คือพี่ๆเขาไม่ได้ดูแลเราเพียงแบบ แค่ว่าส่งการบ้านหรืออะไรเงี้ยครับแต่คือเขาดูแลยังกระทั่งแบบเวลาเราท้อเราเครียดพี่เขาก็พร้อมที่จะคอย support และให้กำลังใจเราด้วยมันเหมือนเป็นการแบบพี่ดูแลน้องอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกประทับใจนะครับจนกระทั่งเราประสบความสำเร็จแล้วพี่เขาก็มายินดีกับเราด้วยนะครับ และในขณะที่เตรียมตัวเนี่ยผมก็ทำข้อสอบทุกวันนะครับแต่จะเป็นไม่ได้ทำแบบวันหนึ่ง4 part อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ผมจะแบ่งแบบวันละ 2-3 part ประมาณนี้คือไม่กดดันตัวเองมากไปมีเวลา relax ให้กับตัวเองนะครับเอาไว้ดูหนังฟังเพลงหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ย เราต้องมีอะไรเข้าหัวบ้างอย่างน้อย1อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น part การซ้อมเขียนการฟังการอ่านหรือการพูดเองอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความพยายามนะครับ คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่าต้องมีสติให้มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ในตอนเรียนนะครับที่เราซ้อมพูดซ้อมอ่านซ้อมเขียนซ้อมฟังอย่างเงี้ยครับพอเราไปเจอข้อสอบจริงเนี่ย ด้วยที่ว่าอย่างผมไปสอบกรุงเทพผมไม่เคยเข้ากรุงเทพเลยนะครับไปวันแรกตอนที่ผมเข้าสอบก่อนเข้าสอบเนี่ยผมท้องเสียไป3รอบคือเดินเข้าเดินออกเพราะว่าผมตื่นเต้นทั้งเรื่องการเดินทางเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพสักเท่าไหร่ ตื่นเต้นทั้งสภาพแวดล้อมผู้คนมากมายแล้วก็ตื่นเต้นข้อสอบนะครับ3รอบเลยเช้านั้นก่อนเข้าสอบเลยรู้สึกกังวลไปหมดแต่พอเรามาถึง หน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วเพราะว่าผมสอบแบบคอมพิวเตอร์นะครับเรามาถึงหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วสิ่งที่เราควรจะโฟกัสคือเราต้องโฟกัสกับข้อสอบนะครับสติต้องมาเพราะว่า part แรกของการสอบเนี่ยมันคือการฟังนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องดึงสติมาให้ได้อย่ามัวกังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือเราต้องโฟกัสให้ได้มีสตินะครับเมื่อมีสติแล้วเราจะสามารถ ทำข้อสอบออกมาได้ดีนะครับอันนี้ก็คืออยากจะฝากเพื่อนเอาไว้เหมือนกันเพราะว่าผมมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเป็นอย่างผมก็ได้แต่อาจจะไม่ได้ท้องเสียแบบผมนะครับแต่หมายถึงอาจจะ ตื่นเต้นนะครับไม่คุ้นกับสถานที่แล้วทำให้เราเนี่ยกังวลจนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำข้อสอบได้ดีอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ในการเตรียมตัวก่อนที่จะทำข้อสอบจริงนะครับในที่สอบอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากกับเพื่อนๆเอาไว้ด้วย